กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนิมิต สิทธิไตร สปชของพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งในเช้ามื้อนี้ครับ เมื่อวานนี้ได้มีการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็น ของพี่น้องประชาชนระดับอำเภออยู่ที่อำเภอวาริน โดยจัดขึ้นที่ห้องโสตนศึกษาโรงเรียนวารินชำราบอำเภอวารินชำราบ นะครับ โดยมีถือว่าเป็นการจัดเวทีระดับอำเภอครั้งที่ห้า มีผู้เข้าร่วม เวที หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ผลการประชุมปรากฏว่า พี่น้อง ชาวอำเภอวารินชำราบมีความสนใจ ในประเด็นการปฏิรูปด้านการปกครองท้องถิ่นหลายที่สุด ต่อมาด้วยเรื่องทางด้านสังคมชุมชนเยาวชนสตรีและเด็กนะครับ และก็ด้านการเมืองด้านกฎหมายและด้านสาธารณสุขตามลำดับ ผลของการที่ได้สอบถามความคิดเห็นของพี่น้อง ในเรื่องความฝันอยากเห็นอำเภอของตนในอีกสิบปีข้างหน้าเป็นจังได ก็ได้คำตอบว่าต้องการให้เมืองวารินเป็นเมืองทำเกษตรแบบปลอดสารพิษ และก็เป็นเมืองที่ปลอดขยะ นะครับ อันนี้หมายถึงว่าในส่วนของอำเภอ นะครับ ส่วนในระดับจังหวัดนั้น ในยี่สิบปีข้างหน้านะชาวอำเภอวารินอยากเห็นจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมีรถไฟความเร็วสูง อยากเห็นการขยายพื้นที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โดยย้ายสถานีตำรวจไปไว้รอบนอกนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ ประเด็นที่มองเห็นเรื่องของการพัฒนาโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่ขอให้ย้ายตำรวจไปไว้ข้างนอกและขยายพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่โรงพยาบาล ตรงนี้ก็มีวันเว้าคุยกันมาหลายปีแล้วนะครับฉะนั้นชาววารินก็มา นำเสนออีกทีหนึ่ง แล้วก็ปัญหาที่พื้นที่ต้องเร่งด่วนในการแก้ไข ก็ปรากฏว่าชาววารินมีความคิดเห็นในเรื่องของเอกสารสิทธิ์สปก.ในพื้นที่เศรษฐกิจไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ถ้าเป็นพื้นที่เกษตรก็บ่น่ามีปัญหา แต่ถ้าเป็นที่ค้าขายหรือที่ทำมาหากินของชาวบ้าน เมื่อบ่ได้ออกโฉนดก็ทำให้บ่สามารถแปลงทรัพย์สินเป็นทุนกู้ธนาคารบ่ได้จึงให้มีการเร่งรัดออกโฉนด นอกจากนั้นก็มีการเสนอในการแก้ปัญหาพื้นที่ น้ำท่วมซ้ำซาก ซึ่งยังแก้ปัญหาบ่ได้และการปัญหาการกำจัดน้ำเสีย อันนี้ถือว่าเป็นปัญหา พื้นที่เร่งด่วนที่เสนอให้แก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อสรุปก็คือว่าอยู่ที่อำเภอวารินนั้นได้เน้นในเรื่องของปัญหาที่ทำกินนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องปัญหาน้ำท่วม นะครับ และปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องสำคัญ ที่มองเห็นสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ ในการรับฟังความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้องนี่เวทีต่อไปจะไปจัดอยู่ที่ อำเภอบุญทลิกในวันที่ สิบเอ็ด มีนานะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่อำเภอบุญทลิกกะ เฝ้าที่จะไปรวมการ แสดงความคิดเห็น ได้โดยพร้อมเพรียงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการจัดเวทีเพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็น หลายคนก็ถามว่าฟังแล้วจะเฮ็ดจังไดฟังแล้วมีสามประเด็นครับพ่อพี่น้อง เรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ต้องให้สภาปฏิรูปดำเนินการก็จะส่งเข้ากรุงเทพนะครับให้กรรมาธิการหรือสภาเป็นผู้ที่รับข้อมูลไป เรื่องใดเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับพื้นที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ก็จะพยายามประสาน กับอำเภอและระดับจังหวัดโดยผู้ว่าต่อไป และเรื่องใดที่มีความสำคัญ สปช.ก็จะเตรียมไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานเก็บเอาไว้สำหรับที่จะมีการอภิปรายเพื่อประโยชน์ของพ่อพี่น้องต่อไปมื้อนี้หมดเวลาครับครับสวัสดีครับ